สี่สาม โอเคครับ
ทุกคนเอาว่าเชิญเลย
อ๋อครับพี่แจ็คถามเลย
คุณพิธาวันนี้ลงพื้นที่มาทำอะไรยังไงครับวันนี้
วันนี้ลงมามาช่วยหาเสียงคุณเมาหมายเลขสองครับในการคุณเหมาหมายเลขสองในการที่จะมีเลือกตั้งเทศบาลนครที่เชียงใหม่ จริงๆก็วันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมนี้มีก็มีหลายส่วนทั่วประเทศไทยแต่ว่าของผมมีเวลาว่างอยู่ที่เสาร์ที่นี้ก็จะมาที่เชียงใหม่แล้วก็พรุ่งนี้ไปที่อุดร
ครับ ในส่วนของเมื่อวานนี้ที่มีการไปยื่นอ่าสมุดจดที่กกตครับ เรามีความคิดเห็นเรื่องนี้ยังไงบ้างครับ เรื่องการทุจริตเลือกตั้ง
ก็ ผมยังอยู่อินโดนีเซียนะตอนนั้นแต่ว่าเท่าที่เท่าที่ตามข่าวมาเนี่ยก็เห็นว่ามีชื่อบุคคลหลายบุคคล แล้วก็มีจำนวนคนก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นเรื่องของการ พาคนไปฟังปราศัยหรือว่าอาจจะเป็นเรื่องที่มีเกี่ยวกับการทุจริตในการเลือกตั้งก็เข้าใจว่าทางทีมพรรคประชาชนเชียงใหม่แล้วก็ทางทีมกกตเนี่ยก็น่าจะได้เห็นก็ขอเรียกร้องไปทางกกตให้รีบมีคำตอบให้กับประชาชนโดยเร็วนะครับเพราะว่าเท่าที่ดูในรูปที่ถ่ายมาตามสื่อมวลชนจากจาการ์ตาที่ดูเนี่ยก็เห็นชื่อค่อนข้างที่จะชัดเจนมีชื่อมีสถานที่มีจำนวนคนไอ้ตรงนี้นี่ก็เป็นสิ่งที่น่าน่ากังวลใจในระบบประชาธิปไตยที่การเลือกตั้งแม้จะเป็นการเลือกตั้งแค่เทศบาลแค่แสนกว่าคนเนี่ยก็มีการบริหารจัดการกันแบบนี้ก็หวังว่าคนเชียงใหม่จะรู้ทันนะครับแล้วก็ไม่ยอมขายสิทธิ์ขายเสียงไม่ยอมที่จะรับเงินใครไปฟังปราศัยอย่างที่เขาพยายามที่จะทำแต่ในขณะเดียวกันก็ใช้โอกาสนี้ในการเรียกร้องเสียงของชาวเชียงใหม่เทศบาลนครแสนกว่าคนให้ไปใช้เลือกตั้งกันเยอะๆนะครับวันอาทิตย์ที่สิบเอ็ดพฤษภาคมซึ่งคราวนี้เนี่ยก็คิดว่าพรรคประชาชนก็มีสิทธิ์ที่จะชนะค่อนข้างที่จะสูงเพราะว่าถ้าเกิดเป็นเลือกตั้งสสสมัยที่ผมเป็นหัวหน้าพรรคก้าวไกลก็ดีหรือแม้แต่กระทั่งการเลือกนายกอบจที่ผ่านมาไม่นานนี้เนี่ยถ้าดูแค่ในพื้นที่สี่แขวงเนี่ยเราคะแนนพรรคพนักประชาชนเนี่ยชนะค่อนข้างที่จะขาดเพราะฉะนั้นขอร้องเพียงแค่ให้ชาวเชียงใหม่ในพื้นที่สี่แขวงนี้ออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียง เอาให้เหมือนตอนที่เลือกผม ปาร์ตี้ลิสต์แล้วก็สสเขตอย่างสสพลอยเข้าในตอนที่ยังเป็นก้าวไกล หรือถ้าไม่ได้ขนาดนั้นแค่ตอนอบจเนี่ยเราก็ชนะแล้วคราวนี้เป็นวันอาทิตย์ไม่ได้เป็นวันเสาร์คราวนี้เป็นวันหยุดยาวเพราะฉะนั้นก็เชิญชวนชาวเชียงใหม่ในพื้นที่ทำบุญวันวิสาขะเสร็จปุ๊บก็อยู่เลือกตั้งกันจนถึงวันอาทิตย์ก็เชื่อว่าถ้าเกิดประชาชนมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันเยอะๆยังไงหมายเลขสองของเราก็มีสิทธิ์ที่จะเข้าวินแน่นอนครับ
เห็นครับอาทิตย์ที่แล้วคุณทักษิณก็มาหาเสียงช่วยอีกอีกฝั่งหนึ่งเนาะก็มีการพูดถึงผู้สมัครของเราด้วยแล้วก็ถึงหัวหน้าพรรคประชาชนด้วยอย่างเงี้ยว่าเป็นในนมคุณเป็นเนี้ยเราเรามาลงพื้นที่วันนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็คิดว่าไม่ได้มีสาระอะไรเพียงพอให้เราเสียสมาธินะฮะผมก็ยังเชื่อว่าทั้งคุณเท้งเองที่จริงๆแล้วเขาเป็นคนที่มีความความสามารถทางด้านแบบผมแต่ก่อนผมเรียกเขานามสกุลนายก เอ ไอ ด้วยซ้ำไป คงจะจะไม่ได้เป็นอย่างคำอย่างที่ อีกฝ่ายหนึ่งพยายามที่จะศาสตร์หรือว่าให้ข้อครหามาก็คิดว่าประชาชนนี่หน่อยทางตรงนี้เนี่ยก็คิดว่ามันไม่ได้มีสาระอะไรพอที่จะให้ตอบสนองหรือว่าที่จะให้สาระตรงนี้เนี่ยมันบดบังนโยบายหรือความตั้งใจของทีมพรรคประชาชนเชียงใหม่แล้วก็ทีมตัวนายกเองที่พยายามจะนำเสนอนโยบายดีๆในการที่จะทำให้เทศบาลนครเชียงใหม่พื้นที่แค่สี่สิบตารางกิโลเมตรอันนี้เนี่ยมันมันมีปัญหาแล้วก็มีทั้ง ศักยภาพที่ที่น่าสนใจมากกว่าใครจะเรียกใครว่าอะไรก็ไม่ไม่มีน้ำหนักพอให้ผมตอบโต้
นอกจากปัจจัยเรื่องของปิดเทอมหยุดยาววันอาทิตย์แล้วพรรคประชาชนเรามั่นใจในปัจจัยอื่นๆนะครับข้อได้เปรียบของเรา
ก็เมื่อวานนี้ผมพอกลับมาถึงเมืองไทยก็ได้มีโอกาสฟังเขาดีเบตรอบหนึ่ง ก็ผมก็เห็นว่านโยบายแล้วก็ความคิดของเขาค่อนข้างที่จะเด็ดขาดแล้วก็ชัดเจนว่าสิ่งที่เขาต้องการที่จะทำอะไรงบประมาณสองพันเกือบจะ สองพัน ล้านเนี่ยต้องการที่จะใช้อะไรยังไงบ้าง เมื่อเมื่อกี้นี้ก่อนที่จะมาที่นี่ก็ไปที่น่าจะเป็นอาคารของอบจ.ก็มีการดีเบตกันอีกครั้งหนึ่งผมเชื่อว่ายิ่งดีเบตมากขึ้นแล้วคนเชียงใหม่ในพื้นที่มีโอกาสได้ฟังวิสัยทัศน์แล้วก็สิ่งที่พยายามจะทำมากขึ้นเนี่ยก็ยิ่งจะทำให้เรามีความมั่นใจมากขึ้นแต่อย่างที่บอกในในเรื่องของเนื้อคะแนนในอดีตที่ผ่านมาขอไม่ต้องขนาดให้ออกมาถล่มทลายเจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เหมือนตอนเลือกผมขอแค่มาแค่ห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์อย่างตอนอบจ.เนี่ยในพื้นที่นี้เราก็ยังชนะอยู่ดีคราวนี้เนี่ยก็ก็ยังไว้ใจไม่ได้อยู่ดีเพราะว่าเรื่องจากเหตุที่เกิดขึ้นที่เอาหนังสือไปยื่นที่กกต.ก็เลยทำให้ผมชักจะไม่ไม่ค่อยไว้ใจมันก็เลยต้องลงมาด้วยตัวเองแล้วก็ขอย้ำให้เต็มที่ว่าถ้าเราช่วยกันเป็นตาสับปะรดคอยดูแล้วก็ออกออกมาใช้สิทธิ์กันเยอะๆอย่างน้อยที่สุดให้เท่าอบจ.เพราะอบจ.นี่ก็ยากมากแล้วนะอย่างอบจ.ลำพูนกับอบจ.เชียงใหม่เนี่ยลำพูนตอนเลือกระดับประเทศก็เจ็ดสิบกว่า เป็นอบจ.ก็เจ็ดสิบกว่าแต่ตอนเชียงใหม่เนี่ยตอนระดับประเทศเจ็ดสิบกว่าแต่ตอนอบจ.เนี่ยเหลืออยู่ห้าสิบปลายๆคราวนี้ก็ก็ยังคิดว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยถ้าออกมาได้เท่าตอนอบจ.เนี่ยพรรคประชาชนก็เข้าวินแน่นอนแต่ว่าถ้ายังน้อยกว่านั้นอีกแล้วก็ยังมีการเดินเส้นอย่างที่ที่เป็นข่าวออกมาเนี่ยมันก็ยังไม่มีอะไรที่ที่ไว้ใจได้ถึงแม้ว่าเราจะค่อนข้างมั่นใจถึงมั่นใจมากที่สุดนะครับก็ยังต้อง ช่วยกันหาเสียงจนถึง โค้งสุดท้ายจนถึงวันศุกร์หน้าอยู่ดีก็เข้าใจว่าเดี๋ยวจะมีแกนนำพรรคประชาชนลงมาอีกผมมีเดินทางไปโคเปนเฮเกนก่อนก็เลยอาจจะมาได้แค่เสาร์อาทิตย์นี้เท่านั้น
อันนี้ที่ตอนนี้สถานการณ์ที่ภาคใต้ที่ผ่านแบบเริ่มกลับมารุนแรงอีกครั้งหนึ่งเนาะในช่วงสองวันที่ผ่านมาฐานะที่พรรคที่เรามีการเลือกพื้นที่นี้อยู่นะเรามองว่าอย่างไรบ้าง
ก็ก็แน่นอนว่าเป็นเรื่องที่กังวลใจเข้าใจว่าตอนนี้คุณช่ออยู่ในอยู่ในพื้นที่แล้วก็คอยอ่าคอยน่าจะคอยรายงานกลับมาทางพรรคประชาชนผมก็ยังต้องตามเรื่องเข้าใจว่ามีผู้ผู้เสียชีวิตเสียชีวิตสามคนแล้วก็เป็นเป็นคนที่ยังอายุไม่มากถ้าจำไม่ผิดนะก็ก็คง อยากฝากพี่น้องสื่อมวลชนช่วยกันตามแล้วก็สสรามาดอนของพรรคประชาชนก็เป็นคนที่เชี่ยวชาญทางด้านนี้ก็คงจะตามเนื้อหาอยู่แต่ตอนนี้เข้าใจว่าคุณช่อลงไปพื้นที่หาเสียงก็คอย สถานการณ์มามาเรื่อยๆในตอนที่เราอยากเป็นพรรคก้าวไกลเราก็เชื่อว่าการกระจายอำนาจการให้มีสิทธิ์ในการกำหนดอนาคตตัวเองแล้วก็การดูแลเรื่องเกี่ยวกับ เศรษฐกิจเรื่องกับความเป็นอยู่มากกว่าความมั่นคงน่าจะเป็นทางออกที่ดีผมเองเพิ่งกลับมาจากอินโดนีเซียเจอกับอดีตประธานาธิบดี เอส บี วาย ก็เจอปัญหาเดียวกันปี สองพันห้า อาเจนะอาเจ Separatist Movement ก็ได้ถามว่าตอนนั้นที่มีความ การเรียกร้องการแบ่งแยกดินแดนสมัยนู้นของเขาเขาแก้ไขปัญหายังไงก็ได้ข้อข้อคิดมาไม่ได้แตกต่างกับสิ่งที่ก้าวไกลพยายามจะทำตอนสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่เนี่ยก็เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องสามจังหวัดชายแดนภาคใต้แล้วก็สสพรรคประชาชนช่วยกันดูแลความสงบเรียบร้อยในในสามจังหวัดครับ
ตอนอบจ การย้ายค่าย ของเทศบาลเรา กำชับหรือว่าตรวจสอบหรือว่ามั่นใจยังไงบ้างของประชาชนสถาน
คือคือผมก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับกับนั้นนอกจากเป็นผู้ช่วยหาเสียงนะครับแต่ก็เชื่อว่าในทางการทำงานของพรรคประชาชนเชียงใหม่เนี่ยค่อนข้างที่จะเข้มข้นนะครับแล้วก็อย่างคุณเหมาเองเนี่ยก็อยู่กับเรามาตั้งแต่สมัยคราวที่แล้วตั้งแต่ปีตั้งแต่ผมขึ้นเป็นหัวหน้าก้าวไกลมาใหม่ๆก็หวังว่าจะ ทำงานกันอย่างเต็มที่แล้วคอยตรวจสอบกันเต็มที่และที่สำคัญที่สุดก็พี่น้องสื่อมวลชนนะครับแล้วก็ทางประชาชนที่ก่อนที่จะเลือกนะครับไม่ว่าจะเป็นเบอร์สองของตัวนายกเองหรือว่าเบอร์ที่สิบสามถึงเบอร์ที่สิบแปดของตัวสทเนี่ยก็สอบถามได้เต็มที่ครับ เดี๋ยวก็อยู่ด้วยกันอยู่ข้างหลังผมเดี๋ยวด้วยกันเนี่ยแหละก็หวังว่า จะช่วยกันตรวจสอบนะครับว่ายังยืนยันการทำงานในเชิงตั้งแต่อนาคตใหม่ก้าวไกลจนถึงพรรคประชาชนเหมือนเดิม
สุดท้ายอยากฝากถึงกกตยังไงบ้างครับในการดำเนินการ
ก็เร่งนิดนึงครับบางขอให้ฉับไวในในทุกเรื่องอย่างทุกกรณีทุกพรรคอย่างเท่าเทียมกันไม่ใช่ว่าพรรคดึงเร็วกว่าพรรคหนึ่งช้าอะไรอย่างนี้นะ ครับ
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ วันนี้ขอประกาศต่อหน้าทุกท่านในที่นี้ว่าเวลาของพวกเราได้มาถึงแล้ว
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ